สวัสดีค่ะ รัตนมณีพรหมญาณนะคะ การเปิดไพ่พรหมญาณทำนายดวงนะคะปักแรกเดือนมิถุนายนนะคะ วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้ามิถุนายนนะคะ ของชาวราศีธนูนะคะ ชาวราศีธนูในศาสตร์ไพ่พรหมญาณนะคะ คือคนที่เกิดเดือนธันวาคมนะคะ วันที่หนึ่งถึงวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมนะคะ ถ้าคุณคิดว่าคุณอยู่ราศีธนู ไม่ว่าศาสตร์ใดๆนะคะ รับชมรับฟังรับพลังงานดีๆจากไพ่พรหมญาณได้เลยนะคะ เราจะมาดูกันนะคะ การงานการเงินความรักปักแรกเดือนมิถุนายนจะเป็นอย่างไรนะคะ ครึ่งเดือนแรกนะคะ ปักแรกนะคะ ชาวราศีธนูขอให้ไพ่ออกมาแม่นยำด้วยนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ นางสีดานะคะ ช่วงนี้อาจจะนิ่งๆสักหน่อยเกี่ยวกับการงานนะคะ ไพ่ใบที่สองนะคะ ใครที่รองานอยู่อาจจะช้าสักหน่อยนะคะ อาจจะต้องใช้เวลารอจังหวะและเวลานะคะใครที่คิดอยากจะเริ่มต้นสิ่งใดนะคะ อาจจะต้องรอนะคะ รอจังหวะและเวลา อืม ไพ่ใบสุดท้ายนะคะ เทพสุขนะคะ ความสุขความสมหวังนะคะ กว่าจะเจอความสุขความสมหวัง อาจจะต้องรอสักหน่อยเหมือนต้นไม้นะ เวลาทำงานหรือว่าสร้างธุรกิจใดเนี่ย กว่าจะเจริญเติบโตเนี่ย มันต้องใช้เวลา ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงของการ เอ่อ ปลูกก็เป็นได้นะคะ เป็นช่วงของการแบบคิดวางแผนอยากจะทำนะคะก็รอรอจังหวะและเวลานะคะ ช่วงนี้ก็พยายามเอ่อเปลี่ยน mindset นะคะ คิดแต่สิ่งดีๆ มีความสุขกับตัวเอง มีความสุขกับสิ่งที่ทำนะคะ หรือถ้าใครอยากเปลี่ยนแปลงใดก็ให้คิดให้วางแผนแล้วก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ อืม ก็แล้วถึงจะดีนะคะ อ่ะ ประมาณนี้เกี่ยวกับการงานนะคะ เรามาดูไพ่ใต้สำรับสิ ว้าว ไพ่ใต้สำรับพระแม่โพสพนะคะโชคลาภความสุขความสมหวังนะคะ ในบางคนอาจจะมีโอกาสดีๆเข้ามาให้คุณก็เป็นได้นะคะ และโอกาสใหญ่ด้วยนะ อ่ะ ขอให้คุณโชคดีนะคะ ก็ถ้ามีโอกาสใหญ่หรือสิ่งใดมานะคะ ก็เป็นการเริ่มต้นที่ดีนะคะ คุณจะได้รับโอกาสดีๆด้วยในช่วงปักแรกเดือนมิถุนายนนะคะ อ่ะ ทีนี้เรามาดูการเงินนะคะ การเงินจะเป็นอย่างไร ขอให้ไพ่ออกมาแม่นยำนะคะ ปักแรกเดือนมิถุนายน การเงินจะเป็นอย่างไร ไพ่ใบแรกราหูเลย ระมัดระวังเรื่องการเงินนะคะ ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะคะ โดนอม เออ ไพ่ใบที่สองนะคะ พระพิรุณออกมาตอกย้ำถึงอะไรที่แบบเกี่ยวกับความล่าช้านะคะ ช้าช้าได้พาเล่มงาม อืม เงินก้อนก็ต้องรอด้วยนะคะ ตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่าวาจาคุณจะดีมาก ไพ่พระพระพิรุณขึ้นใบที่สองมาตกการเงินด้วย ช่วงนี้วาจาวาทศิลป์ดีนะ ถ้าใครที่ทำอะไรเกี่ยวกับออนไลน์ ใครที่ทำอะไรเกี่ยวกับเอ่อออกสื่อนะคะ หรือว่าใช้จิตวิญญาณเนี่ย มีโอกาสที่จะแบบคำพูดนำมาซึ่งการเงินนะคะ พูดดีเป็นสีแก่ตัว ยิ่งพูดยิ่งรวยนะคะ เพราะฉะนั้นใช้คำพูดของคุณให้เป็นประโยชน์ในช่วงเดือน เอ่อ ปักแรกเดือนมิถุนายนนะคะ ขอไพ่อีกใบหนึ่งนะคะ ไพ่ใบที่สามนะคะ เทพจันทร์นะคะ ความหวังเพ้อฝัน อืม ความคิดจินตนาการ ความเพ้อฝัน ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงของการคาดหวังเงินก้อนใหญ่ก็เป็นไปได้นะคะ แล้วก็ แต่ว่ามันจะต้องรอสักหน่อยกับเงินก้อนนะคะ ช่วงนี้ก็หมั่นคิดดีทำดีนะคะ พูดแต่สิ่งดีๆ อืม แล้วก็เอ่อเกี่ยวกับผู้หญิงอีกละ ความคิดเพ้อฝันจินตนาการนะคะ ช่วงนี้เอามาใช้ให้เป็นประโยชน์นะคะ มันจะทำเงินโดยเฉพาะออนไลน์ สื่อออนไลน์ การค้าการขาย ช่วงนี้จะทำเงินนะคะ จะดีมาก อะไรเทาๆเนี่ยดีมาก แต่อย่าผิดนะคะ เออ เทาได้แต่อย่าผิดนะ ถึงจะดีนะคะ ช่วงนี้ให้ระมัดระวังการเงินนะ อาจจะมีการสับสนหรือเอ่อไม่แน่ใจในบางสิ่งบางอย่าง อาจจะต้องใช้เงินก้อนใหญ่ในช่วงนี้นะคะอืม ประมาณนี้นะ ช่วงนี้อย่าให้ใครยืมเงินนะคะ มีเกณฑ์โดนอมเงินได้นะคะ ใครรอเงินอยู่อาจจะต้องรอสักหน่อยนะคะ ระวังถูกหลอกถูกโกงโดนหักหลังนะคะ เพราะว่าไพ่ใบนี้เป็นอะไรที่แบบ ใส่เทาอะไรที่แบบบอกใครไม่ได้ มีความตึงเครียด วิตกกังวลนะคะ เหมือนมีความลับหรือเงิน หรือบางคนเนี่ยอาจจะมีเกณฑ์ที่ได้เงินมาแบบแปลกๆนะคะ เงินแปลกๆอ่ะเออ มาแปลกไปแปลกอะไรประมาณนี้ได้นะคะอืม เกี่ยวกับตอนกลางคืนหรือว่าออนไลน์โดดเด่นมากเลยทีเดียวนะคะ ช่วงนี้อย่างที่บอกอย่าให้ใครยืมเงินอย่าไปค้ำประกันใครนะคะ อาจจะมีเกณฑ์ที่จะแบบจะไม่ได้เงินคืนนะคะ อืม นะ แล้วก็อย่างที่บอกอีกทีย้ำอีกทีนะคะ ระมัดระวังเนาะ ช่วงนี้อาจจะมีเกณฑ์ที่ต้องใช้เงินแบบเยอะเลยทีเดียว แบบเครียดอะวิตกกังวล เงินที่รอก็จะช้าล่าช้านะคะ ระมัดระวังเรื่องการเงินเป็นพิเศษในช่วงนี้นะคะ พระจันทร์ขึ้นมานะ เรื่องการเงินไพ่พระจันทร์เนี่ย บางครั้งบางอย่าง บางทีเวลาคุณรู้สึกว่าติดติดขัดขัด เอ๊ะ ยังไงดีอ่ะ เดี๋ยวจะมีเงินแปลกๆเข้ามานะคะ อืม มาดูความรัก ความรักนะคะ เดือนมิถุนาปักแรก ความรักจะเป็นอย่างไร ไพ่พระวิษณุกรรมนะคะ อืม การก่อร่างสร้างตัวสร้างความรักรากฐานนะคะ ไพ่ใบที่สอง ว้าว พระนางสุพรรณมัจฉา มีเกณฑ์เจอ คนรักนะคะ ใครโสด มีเกณฑ์จะเจอคู่นะคะ ไพ่ใบสุดท้าย อืม มีความกดดันวิตกกังวลนะคะ สับสน ถ้ามีคนเข้ามาเนี่ย มีตัวเลือกนะ ให้เลือกถึงสองคน ก็ไม่แน่ใจว่าเอจะเลือกซ้ายหรือเลือกขวาหรือเลือกคนไหนนะคะ เออ เอ่อ เอ่อ ความรักเพศเดียวกันโดดเด่นด้วยในครึ่งเดือนแรกนะคะ เอ่อ ขอไพ่ใบหนึ่งนะคะ ความสับสน ความวุ่นวายใจนะคะ จะเป็นอย่างไรสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วนะ เออ สำหรับคนโสดนะคะ จะมีความสับสนเลือกไม่ถูกนะคะ กดดัน ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วก็กดดันซึ่งกันและกันนะคะ มีเกณฑ์ที่จะไปเที่ยว เออ มี ถ้าเกิดได้ไปเที่ยวอาจจะมีความแบบได้ ได้ปรับความเข้าใจก็เป็นไปได้นะคะ ให้มีเวลา เขาเรียกอะไรอ่ะ ให้มีเวลาให้กันน่ะเราจะได้ปรับความเข้าใจนะคะเอออย่ากดดันซึ่งกันและกันนะคะราศีธนูนะคะไพ่ใบที่สองไอ้ใบใบสุดท้ายโอ้โหพญายมราชเลยนะคะมีเกณฑ์เอ่อในความสัมพันธ์บางสิ่งบางอย่างมันถึงวาระนะคะคนที่ใช่จะอยู่คนที่ไม่ใช่จะออกไปนะส่วนคนโสดนะคะอาจจะมีแบบทั้งคนใหม่คนเก่าอ่ะมีเกณฑ์ที่มีจะมีคนเก่าเข้ามาด้วยนะคะก็เลยสับสนไม่แน่ใจนะคะถ้าตัดสินใจยังไม่ได้ก็ปล่อยไปก่อนใช้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์นะว่าคนที่กลับมาเอ่อดีไหมดีจริงหรือเปล่านะคะสุดท้ายนะคะไพ่ใต้สำรับพระอินทร์นะคะความรักที่แบบเอ่อโรแมนติกนะคะอ่อนหวานละมุนละไมเลยทีเดียวนะในบางคู่นะคะขอให้คุณเลือก คนที่คุณอยู่ด้วยแล้วมีความสุขเคมีตรงกันนะเออจะเลือกยังไงแล้วล่ะใครล่ะ <laughs> คนที่ออกแนวเป็นผู้นำเอ่อแล้วก็คนที่พึ่งพาได้จะดีนะคะให้เลือกคนประมาณนี้หรือคนที่อายุมากกว่าจะดีนะคะอ่ะทีนี้เอ่อพิเศษนะคะเดือนมิถุนาไพ่พรหมญาณอยากบอกอะไรชาวราศีธนูขอสามใบนะคะไพ่พรหมญาณอยากบอกอะไรชาวราศีธนูอ้าวหล่นมาใบแรกแล้วนะขออีกสองใบนะคะครูบาอาจารย์อยากบอกอะไรชาวราศีธนูขอสองใบขออีกสองใบจะกระเด็นออกมาไหมหรือแม่หมอต้องจับเอง <laughs> อ่าใบที่สองใบที่หนึ่งใบที่สองและใบที่สามนะคะว้าวใต้สำรับโอ้ว้าว <laughs> ไพ่ใต้สำรับท้าวเวสสุวรรณโอ้โหไพ่ใต้สำรับของการงานนะคะพระแม่โพธิ์ศพไพ่ใต้สำรับของเอ่อไพ่พรหมญาณเซตสุดท้ายท้าวเวสสุวรรณมีเกณฑ์ที่คุณจะได้ทรัพย์สินก้อนใหญ่เงินก้อนใหญ่นะคะไพ่พรหมญาณอยากบอกอะไรนะคะชาวราศีธนูนะคะไพ่พระพุธนะคะขึ้นมาตอกย้ำไพ่พระพิรุณนะคะวาจาวาทศิลป์ช่วงนี้วาจาดีพูดดีเป็นสีแก่ตัวนะคะคำพูดนำมาซึ่งความเจริญรุ่งเรืองความสำเร็จนะคะไพ่ใบที่สองกรรมเทพนะคะกรรมเทพสื่อรักพิ้ว <laughs> กรรมเทพสื่อรักนะคะการตกหลุมรักนะคะการมีความรักนะคะและความรักที่โรแมนติกไพ่พระอินทร์ขึ้นมาตอกย้ำถึงความสำเร็จขั้นสุดการมีความรักที่โรแมนติกนะคะเน้นความรักด้วยนะ <laughs> เพราะว่าไพ่กามเทพขึ้นมานะคะใครที่สับสนวุ่นวายใจอยู่เกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์นะคะใครรอคอยลอยคอคู่นะคะคุณจะมีครอบครัวที่อบอุ่นคุณจะมีความรักเดินทางมาหานะคะและเป็นคนที่มีมีความสำเร็จในระดับหนึ่งเลยทีเดียวเยอะเลยไม่ระดับหนึ่งหรอกนะคะคู่ของคุณจะมาพร้อมกับความสำเร็จมั่งคั่งและร่ำรวยนะคะอ่ะโอ้โหดีจังเลยนะคะและนี่คือปักแรกเดือนมิถุนายนนะคะขอให้คุณโชคดีนะคะมีเกณฑ์มีโอกาสใหม่ๆโอกาสดีๆการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งด้วยนะคะ อืม ประมาณนี้นะคะ ก็ขอให้คุณโชคดีนะคะ ฝากติดตามกันด้วย แล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ